สวัสดีค่ะวันนี้น้องไออุ่นจะมาพาทำซองซูมแมวนำโชคนะคะ นี่คือแมวนำโชค คือด้านหน้าน้องไออุ่นลืมลงคลิปเลยนะคะ ก็เลยต้องดูแบบนี้ไปนะส่วนน้องไออุ่นก็จะมาลงคลิปทำข้างหลังนะคะเอ่อ อี พี อี พี อี พี หน้าน้องไออุ่นจะน้องไออุ่นจะมา พา เอ่อ พาทำของของสุ่มข้างในนะคะ ของสุ่มข้างในทุกคนต้องรอดูนะว่าจะเป็นตัวอะไร นี่ด้านหน้าน้องไออุ่นลืมลงคลิปเลยเป็นแบบนี้เลย แล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่น้องไออุ่นจะใช้ ใหญ่มากบางหน้า
สีได้มาจากไหนคะ
งานวันเด็กน้องไออุ่นขึ้นไปประกวดนางงามน้องไออุ่นได้ที่สองหนุน
หรอได้ที่สองหรอ
ใช่
โอ้โห ก็เลยได้สีมาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ทุกคนมาเปิดดูว่าจะไม่สีไหนทุกคนต้องอึ้งแน่ๆเลย จริงๆค่ะทุกคน
ว้าว มีสีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะ
ทุกคนน้องไออุ่นจะมาอธิบายให้ดูนะอันนี้นะ หน้านี้ก็ได้อันนี้คือสี อืมสีอะไรนะ สีไม้อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือกรรไกรอันนี้ก็คือสีอะไรไม่รู้นะ อันนี้ก็คือสีน้ำ กบเหลาเอิมไม้บรรทัดแล้วก็มีดินสออันนี้ก็คือที่เอาไปแตะแตะสีน้ำนะนี่ก็คือยางลบ มามาด้านนี้กัน ด้านนี้ก็จะเป็น สีเมจิกเยอะแยะเลยคือน้องไออุ่นใช้หมดสีเลยนะแมวนำโชคเนี่ย น้องไออุ่นใช้สีเมจิกแล้วก็สีเทียนแล้วก็สีไม
แมวนำโชคตัวนี้เนี่ย
้
สีมาจากตรงนี้เหรอ โอ้โห
ใช่
ทำไมมันสวยจังเลยอะ
มีน้องไออุ่นระบายสีเมจิกใส่แมวนำโชคแล้วก็แม่เอิมสีนี้นะทุกคนดูเห็นไหม นี่สีแบบนี้อ๋อ สีแบบนี้นะคะทุกคนแล้วต่อไปก็เป็นสีอะไรแม่สีเทียนที่น้องไออุ่นใช้นะคะ
สีนี้ได้มาจากงานวันเด็กใช่ไหมหนูขึ้นไปประกวดอ่าคนที่แต่งตัวสวย ใครสวยก็คือจะได้ของรางวัล
หนูได้ที่หนูได้ที่สองหนุน
วันที่สองโอ้โห แสดงว่าหนูสวยนะสิใช่ไหม <laughs> ก็เลยได้สีมา
ใช่
ต่อไปจะทำ อี พี
อี พี อะไรไม่
อี พี หน้าจะทำอะไรคะ
อี พี หน้าจะทำของสุกข้างในค่ะ
อ๋อจะทำของสุ่ม
แล้ว ก็ อี พี ต่อไปก็จะบาบาทำ อี พี ต่อไปก็จะคือ
จะทำอะไรต่อคะ
การ์ด
การ์ด การ์ด การ์ดแมวนำโชคเหรอ
ใช่ มารอลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหนนะมาระบายสีกัน ตอนนี้น้องไออุ่นก็ระบายสีแล้วนะคะ สีที่น้องไออุ่นใช้ก็จะเป็นสีเขียวนะ เพราะว่าสีดำมันกุดแล้ว อันนี้คือตัวสีเขียวนะคะ แม่หนูไม่ได้ยิน
สีดำมันเป็นอะไรหรอ
สีดำมันกุด
หรอ
ก็เลยต้องใช้สีนี้ระบายแทนสีเขต
นี่คือตัวอะไรคะ
แมวนำโชค
แมวนำโชคซีเคท
ต่อไปเราก็จะใช้สี พวกเรารู้ไหมต้องระบายพื้นหลังด้วย
ทำไมคะ
อันนี้เป็นตัวอะไรดีนะ แมวนำโชคส้ม ทุกคนทุกคนต้องตั้งใจดูนะ ไม่ไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นนะ ทุกคนห้ามเลื่อนผ่านนะ ถ้าเลื่อนผ่านอะถ้าเลื่อนผ่านห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
ถ้าเห็นคลิปนี้
เห็นคลิปนี้ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาดเลย
ต้องต้องหยุดทำตาม
ต้องหยุดดูแล้วก็ทำตาม โอ้โห
ตอนนี้น้องไออุ่นก็ทำพื้นหลังเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้น้องไออุ่นก็ทำเสร็จแล้วข้างหลังนี่
มีตัวอะไรบ้างคะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ มันคืออะไรคะ
แมวนำโชคค่ะ
แมวนำโชคหลายตัวเลย โอ้โห
แม่แม่ก็ลองอ่านตรงนี้ดูสิ อ่านว่าอะไรคะทุกคน
อ่ะ อ่านไม่เป็นค่ะ คนเขียนอ่านเป็นไหมคะ
อ่านเป็น
อ่านยังไงคะ
อ่านว่า แมว นำโชค
<laughs> เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องไออุ่นขอระบายเพิ่มตกแต่งก่อน อันนี้มันยังไม่เข้มเท่าไหร่นะ
แมวนำโชค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเหลือแค่ทำอะไรคะ เหลือแค
ของข้างใน
่
อีพี
ตัวอ๋อ
หน้า
ตัวข้างในเนาะ
แล้ว อี พี อีก อี พี ก็จะเป็นการ์ดค่ะ
โอเค เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาทำตัวข้างในกันเนาะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
แล้วก็อีแล้วก็มีอีก อี พี แม่มีอีก อี พี ด้วยนะ
ค่ะ ไปแล้ว ไป
เดี๋ยวขอเก็บสีก่อนอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ
เอาฝากหน่อย ฝากอะไร ถึง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องไออุ่นด้วยนะคะ อ่ะแชร์ถ่ายรูป